สวัสดีนะคะ วันนี้ยายฉิมขาเลาะจะพามาชมแสง aurora นะคะ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่2นะคะ เดือนนี้นะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะ แสง aurora หรือแสงเหนือเนี่ย เป็นแสงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะ ทางฝั่งโซนยุโรปก็จะเห็นได้ทั่วไป จะเห็นได้บ่อยที่สุดก็คือช่วงเดือนกุมภามีนานะคะ ในวันที่มีแสงแดดจ้าในตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ฟ้าโปร่งตอนกลางคืน ก็คือปรากฏการณ์นี้หมายถึงว่าถ้าวันไหนพระอาทิตย์ส่องจ้าในตอนกลางวันนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยแสงของดวงอาทิตย์จะกระทบกับความเย็นก็จะทำให้เกิดแสง aurora นะคะ แต่ว่าวันนั้นท้องฟ้าในตอนกลางคืนจะต้องโปร่งนะคะ แล้วก็จะเห็นแสง aurora หลากสีนะคะ โดยส่วนมากก็จะเห็นเป็นสีเขียว สีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีสีอื่นๆแตกต่างกันออกไปนะคะ สวยงามมากค่ะ ปีนี้เป็นปีที่แบบว่าขึ้นที่หน้าบ้านนะคะ ขึ้นในเมืองนี้เลยนะคะ ในเมืองนี้จะแสงเยอะมาก การถ่ายก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามสั่นกระดิ่งให้ยายฉิมด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม